สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้าวผัดไข่ธรรมดาธรรมดานะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยครับ โอเคครับงั้นมาทำกันเลยครับ เริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกครับ เปิดเตาแก๊ส ไฟกลางนะครับ ใส่ น้ำมันหมู แค่นี้นะครับ แล้วก็ รอน้ำมันร้อนสักนิดหน่อยนะครับ พอเห็นว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับ ใส่กระเทียมครับ พอผัดมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ก็ ตอกไข่ใส่เลยนะครับ ผัดไปสักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวข้าวก็จะตามมา ครับใส่ข้าวตามนะครับ ผัดต่อเลย เครื่องปรุงอย่างเดียวนะครับ ซอสถั่วเหลือง เสร็จแล้วครับเหลือแค่ตักใส่จานครับ เอาละครับ เรามาชิมอาหารที่ทำไปเมื่อกี้เลยนะครับ หมอ